แม่ขา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาเยือนที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีกันนะวันนี้เป็นวันที่
ที่ จะขึ้นสู่ยอดเขา วงพระจันทร์ของเรา 3,790 ขั้น
1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
นะ
นี่นะฮะป้ายจุดทางขึ้น
ก่อนที่จะขึ้นสู่ยอดเขา
จำนวน
เรามาร่วมบุญใหญ่กันตรงนี้ก่อนจ้ะ
3,790 ขั้น เรามาร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็จะขึ้นไปไหว้พระด้านบนกัน
มาร่วมบุญใหญ่กันตรงนี้ มาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกันสักคนละแผ่นคุณโย
สำหรับท่านใดที่ ชม คลิปนี้นะอยากจะเดินทางมา
ม นะโยมจ๋าแวะเลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้ก่อนจ้า
ไหว้พระและก็พิชิต 3,790 ขั้นก็เรียนเชิญนะฮะ
นะมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกันสักคนละแผ่นสองแผ่นตามกำลังศรัทธาจ้ะ
ยังมีเวลาอยู่ เราก็จะขึ้นสักประมาณ 5 โมงเย็นนะเพราะว่า
ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ราคาแต่ประการใดนะจ๊ะแวะกันมาทำบุญกระเบื้องตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นเขาคุณโยม
บรรยากาศนะครับ ด้านบนก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนอยู่นะครับก็ขึ้นช่วงค่ำจะดีที่สุดนะฮะ ผู้คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะ ก่อนขึ้นไปเราก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านล่างกัน
นะเรามารับบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคากันก่อนจ้ะ
นี่นะครับบรรยากาศ ผู้คนก็เริ่มทยอยมากัน เราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับจำนวน
ทำบุญตามกำลังศรัทธาไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ราคาแต่ประการใด
5 คนด้วยกัน ปีที่แล้วผมเองก็เคยมานะ
ก็ขออนุโมทนาให้ท่านร่มเย็นเป็นสุขนะจ๊ะ
วันนี้ ปีนี้มีโอกาสได้พาเพื่อนมานะครับ
เอาปัจจัยใส่ไปในตู้เลยลูกแล้วก็เขียนชื่อนามสกุล
พี่แสนนะครับ จากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะฮะบอกว่าวันนี้จะมาพิชิตเขาวงพระจันทร์
นะที่แผ่นกระเบื้องนั้นเลย
นี่นะฮะจุดเช็คอินต่างๆนะอยู่ด้านใน
จะเขียนชื่อครอบครัวตัวของเรา
ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ
เขียนได้เลยลูกนะจะอุทิศให้ใครอย่างไร
นี่เลยจุดเช็คอิน ก็เป็นทีมงานของเรานะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับผม จำนวน5 ท่านด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไป จุดปล่อยตัวของเรานะครับก่อนที่เราจะขึ้นไป จุดเริ่มต้น อีกไม่ไกลครับเดินไปนิดนึงใกล้ถึงแล้ว ก็เป็นบรรยากาศนะครับอันนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงนะช่วง5 โมงเย็น อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ขึ้นไปแล้วเมื่อตอนกลางวันนะก็เดินสวนทางกับเราลงมา เราจะเห็นที่เป็น
อันตราย
โดมผ้า
เมื่อวานนี้
สีแดงๆนะครับ
เมื่อวันก่อนปีที่แล้ว
แล้วก็จะเขียนว่าทางขึ้นนะครับ
ปีที่แล้ว
อันนี้ก็
เช็คที่บอกว่าผมไหว
เดินขึ้นมาทำบุญ นี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะเราก็ร่วมทำบุญ ก็จะเขียนชื่อใส่ผ้าแดงนะครับนี่เราก็เริ่มทยอยเดินขึ้นไปข้างบนนะครับตอนนี้
พอคนละที่
มองหน้านิดนึงครับผมสู้ๆครับผม
แต่ว่า
พี่แสนของเราก็ นู่นนะ ขึ้นไปถึงนู่นแล้วบอกว่าปกติก็วิ่งทุกเย็นเป็นประจำอยู่แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับผมเผลอแป๊บเดียว มาถึงขั้นที่500แล้วครับ ไปกันต่อ500เป็นไงบ้างครับยังไหวอยู่ไหม
ว่าเหงื่อเริ่มซึม
สองข้างทางทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็จะมีจุดให้ พักคอย มีน้ำมีอาหารจำหน่ายนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินขึ้นมาถึง 1,500 ขั้น เรามาถึง 1,500 ขั้นแล้วครับ ออกเดินกันต่อครับท่านผู้ชมบริเวณ ทางขึ้นทั้งสองฝั่งนะ ขาขึ้นขาลงนะก็เป็นจุด พักคอยได้สำหรับใครที่ไม่ไหวนะครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
นี่เลยไม่เหนื่อยเลยนะฮะ นี่นะฮะจุดพักคอย อาหารการกินก็ มีจำหน่ายครับบริเวณจุดพักคอย นี่นะฮะ จุดพักคอยต่างๆคนก็มานั่งพักคอยกัน อ่ะเดี๋ยวเรา ออกเดินกันต่อครับ และแล้วเราก็มาถึง 2,000 ขั้นแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ถึงแล้ว ยังไหวนะไปต่อได้นะ อ่ะ 2,000 เรียบร้อยครับตอนนี้ และแล้วเราก็มาถึง 2,500 ขั้นแล้วครับท่านผู้ชม ไปกันต่อของเราก็ไปเรื่อยๆนะฮะยังไหวอยู่ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึง 3,000 ขั้นแล้วครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินพอดี กำลังทยอยกันขึ้นไป นี่คือบรรยากาศครับ พระอาทิตย์ตกดิน คนก็กำลังเดินขึ้นมานะ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม ทีมงานของเรา เกิน 3,000 ขั้นมาแล้วครับ ไปกันต่อครับผม เป็นกำลังใจให้ ทีมงานครับ กำลังเดินขึ้นมา 3,000 บวกๆแล้ว อีกไม่นานเกินรอ เลย 3,500 ขั้นขึ้นมาตรงนี้ก็จะ มีความชัน อย่างที่เห็นนะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับผมใกล้แล้วครับท่านผู้ชม อีกประมาณ 200อึดใจเดียวครับเห็นด้านบนไม่เอ่ย ใกล้ถึงเต็มทีแล้วครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียว เลยก้อนหินสีทองมาแล้ว ทีมงานก็ ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ ลมเย็นสบายมาก
โยมได้
หลังจากที่เราขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะ
หาแผ่นถวายได้เลยนะโยม
เดี๋ยวจะพาไปดูจุดเช็คอินด้านบน
บริเวณโดยรอบรอยพระบาทของเราจะมีที่ให้โยมได้แขวนระฆัง
แล้วเราก็ เข้าไปกราบไหว้พระขอพรนะครับ
หรือว่าท่านได้บูชาเป็นตู้แผ่นดวงตู้แผ่นทองนะ
นี่เลยนี่เลย จุดเช็คอินอยู่ด้านบนนี้นะท่านผู้ชมนะโหคนคึกคักมากบรรยากาศ
เราไม่เขียนชื่อนาม
เย็นสบายครับวันนี้
เราจะติดนะครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นดวงของเรานะ
เนี่ยฮะ จุดเช็คอินว่าเราได้พิชิต
จะมีที่ให้โยมได้นำไปใส่สองจุดนะ
ยอดเขาวงพระจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จุดแรกคือบริเวณรอยพระบาทจุดที่สองก็คือ
3,790 ขั้น นะฮะจุดเช็คอิน
โซนบริเวณ
ด้านในก็
ตู้สีทองนะโยมนะจะเป็นตู้สีทองและตู้บรรจุแผ่นดวง
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะกราบไหว้บูชาขอพรต่างๆนะ
จะมีตู้บรรจุแผ่นดวงนะ
รวมถึงผ้าแดง
ให้โยมได้นำแผ่นดวงของเราไปใส่ไว้สองจุดนะ
ตอนแรกที่เรา เขียนไว้นะครับนี่นะฮะผ้าแดง
แล้วแต่ความประสงค์ของแต่ละคนแต่ละท่านว่า
ก็มามัดด้านบนนี้ นี่นะอยู่ด้านบนนี้เอง
เราจะนำแผ่นดวงของเราไปใส่จุดไหน
ใครที่ร่วมทำบุญเสร็จแล้วนะครับ
แต่ว่าผ้าแดง
ก็
โยมที่บูชาผ้าแดงมาจากด้านล่าง
นำผ้าแดง มา ผูกไว้ข้างบนนี้ได้เลย
ที่ผูกผ้าแดงของโยมนั้นจะเป็นอุโมงค์ผ้าแดงนะ
นี่นะครับ อุโมงค์ผ้าแดง
จะมีจุดให้โยมได้นำผ้าแดงของเราไปผูกไว้บริเวณโซนอุโมงค์ผ้าแดง
ส่วนด้านในก็กราบไหว้ขอพร เมื่อสักครู่เราไปมาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ นู่นเลยอยู่ด้านในนะครับ อ่ะ ขาดไม่ได้เลยถัดจากนี้ครับ แวะเติมพลังด้วยข้าวต้ม นี่บางท่านก็แวะซื้อไข่เค็มมาด้วย บางท่านก็เตรียมซอสมาด้วย นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมงานของเรา เตรียมข้าวต้มอยู่ด้านใน ไม่รู้นั่งอยู่ตรงไหนนะ ตามมาดูกันครับ หลังจากที่เรา ตักข้าวต้มมาเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เลยข้าวต้มของเรา นะครับเราก็ แวะซื้อนะครับ อุปกรณ์เครื่องเคียงเพิ่มเติม นะไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มหรือว่าผักกาดดองนะรวมถึง ซอสนะครับ หลังจากที่เราทานข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแวะทักทายนะครับ FC ทาง TikTok นะครับ ที่มี ร้านน้ำอยู่บริเวณลานฮอนี้นี่นะท่านผู้ชมโอ้สวยงามครับ สวยงามครับสวยงาม ใครที่ขึ้นมากราบไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ทานข้าวต้มเสร็จแล้วก็ลองแวะมาดูนะท่านผู้ชมนะนี่เลยนี่เลยบรรยากาศนี่เลย โอ้สวยงามครับบริเวณลานฮอ โอ้โหสวยจริงๆครับ สวยสวย อีกหนึ่งจุดนะ หลังจากที่เราแวะไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยครับแนะนำครับ นี่นะฮะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
เข้าไปเจอกับ
เราจะไปทักทายกับ
ที่มีช้างเสี่ยง
เจ้าของร้านนะฮะ พอเราเจอใน TikTok นั่นเองเราบอกว่าวันนี้เราจะขึ้นมาครับผมโอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี มีจุดสำหรับ นอนดูดาวด้วยนะท่านผู้ชมนี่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 อยู่บริเวณนี้ครับ นี่นะฮะนอนดูดาว
ด้านล่างที่ท่านยืนอยู่นี่เป็นลานหอ
นี่เลยฮะ
เป็นที่ลงของเฮลิคอปเตอร์
มีที่รองนอนดูดาวแบบนี้เลยนะ
ลงจุด
ใครที่ขึ้นมายังไงก็ แวะมาทักทายอุดหนุนได้นะหรือว่าท่านใดอยากจะนั่งเป็นส่วนตัวแบบนี้ก็
สามารถนั่งเปิดดูดาวกับเราได้
เรียนเชิญนะฮะ เดี๋ยวเราแวะไป ทักทายเจ้าของร้านหน่อย นะฮะ
ที่นี่เรามีเป็นจุดบริการประชาชนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เจอกันสวัสดีครับผมสวัสดีสาวสวย สวัสดีครับหลังจากที่ทักใน TikTok ว่าวันนี้จะขึ้นมา เราเจอกันใน TikTok นะว่าวันนี้เราจะขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนั่นเอง
อันนี้จุดบริการประชาชน ให้เราทุกคนที่เราไว้ถูก
ก็ใครที่ กราบไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็แวะมาอุดหนุนแม่ค้าคนสวยได้นะท่านผู้ชมนะอยู่บริเวณลานฮอนะครับ
เรามี
อันนี้ก็ มีอะไรมั่งเอ่ย
วันนี้มีผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็ข้าวต้มค่ะ แล้วก็มีลูก
ของเรามีผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไข่เจียวข้าวต้ม
ข้าวต้มทรงเครื่อง
นะครับ
ข้าวไข่เจียวลูกชิ้นนึ่ง
อันนี้ก็มี ลูกชิ้นนะครับ
ขนมปังปิ้ง
นี่นะ แวะมาอุดหนุนได้มีขนมปังปิ้งด้วยแล้วก็มีน้ำดื่มกาแฟสดอยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะ
กาแฟสด
ใครอยากจะทานมาม่าอะไรต่างๆก็แวะมาอุดหนุนได้นะฮะนี่เลยบรรยากาศแบบนี้
มีขนมปังปิ้งด้วยนะครับ
นะฮะบรรยากาศแบบนี้ นะให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศบริเวณลานฮอนะครับ นี่นะฮะ ชาว TikTok ไม่ควรพลาดครับ เราก็มาเจอเขากันใน TikTok เนี่ยนะ
อยู่ที่ลานฮอนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาส
สามารถลงมาสู่อากาศที่ลานฮอของเราได้นะครับ
มา เยี่ยมมาเยียนนะหลังจากที่เราขึ้นมากราบไหว้ขอพรที่ เขาวงพระจันทร์พิชิตความสูง 3,790 ขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศประมาณนี้เลย โอเคครับท่านผู้ชม ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ พิชิต
ปากกาจะอยู่ด้านข้างนะโยมนะ
3,790 ขั้น ในปี 68 นะครับหลังจากที่เรามาเมื่อปี 67 นะฮะ
ด้านข้าง โต๊ะจะมีที่ให้โยมได้เขียนปากกาจะมีปากกาให้โยมได้เขียนนะ
สำหรับท่านใดที่ ชมคลิปนี้แล้วนะมีความสนใจอยากจะมาพิชิต
ท่านที่บูชาเครื่องสักการะสพรพระพุทธบาทเราจะ
3,790 ขั้นกับเรา มาได้นะฮะ
โยมพี่บูชาเป็นชุด
เขาวงพระจันทร์เปิดจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะมาได้เลย สำหรับคลิปนี้เราและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ราคาขายนะโยมนะต้องเขียนชื่อที่พรมแดงนะ ใช่